สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามต่อเนื่องนะครับ เป็นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสแล้วก็ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพเราคัดเลือกเกมที่น่าสนใจ 9 คู่มาฝากแฟนฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ หากใครอยากได้ทีเด็ด VIP ก็สามารถตามไปรับได้ในกลุ่ม ตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับ ในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะความในบิลเดียวครับเราเดินบอลสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับ วันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับเป็นเกมนัดที่2นะครับเป็นการเจอกันระหว่างไครัตอามาตี้จากคาซัคสถานนะครับรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจากสเปนครับแข่งขันเวลา 5:45 นาทีนะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับฝั่งของไครัตอามาตี้ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในโซนท้ายตารางนะครับอันดับ33เลยหลังจากที่ลงสนามเกมแรกแพ้มานะครับส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดครับ ในการประเดิมสนามเกมแรกพวกเขาก็เก็บชัยชนะได้นะครับก็รั้งอันดับ13ของลีกนะครับ ไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของไครัตอามาตี้ผลงาน5เกมหลังสุดเดี๋ยวชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับเกมล่าสุดในลีกพวกเขาเอาชนะทางเซนิสมา3-1ส่วนเกมแรกในรายการนี้นะครับพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนที่โปรตุเกสมา4-1นะครับส่วนฝั่งของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับลงเล่นมาทุกรายการไม่แพ้ใครก่อนที่จะมาหยุดสถิติแพ้ในเกมล่าสุดนะครับที่แพ้กับตราบีแอตเลติโกมาดริดมา5-2ครับที่เหลือ4เกมก่อนหน้านี้ชนะรวด แล้วก็เกมนัดแรกนะครับที่ลงสนามใน UCL พวกเขาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์มา2-1ครับ ไปดูในเรื่องของสถิติเจอกันเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะว่าไครัตอาบาตี้เพิ่งมาเล่นรายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับไครัตอาบาตี้ก็จะไม่มีเอลเดอร์ซันทาน่านะครับแล้วก็ชอเปาโลที่เจ็บพักยาวอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างเทมิลานอานาเบคอฟนะครับผู้รักษาประตูรวมไปถึงกองกลางอย่างจอร์จี้ซาเรียนะครับส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยมีปัญหาเยอะอยู่พอสมควรนะครับแนวรับเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นทางดาดิกาบาคาวแอดบิเลเตานะครับรวมไปถึงตัวที่เจ็บค้างสต็อกอยู่อย่างฟารักเมนดี้ อันโตนิโอลูดิเกอร์แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับโดยการจัดทัพเดคารัตอามาตี้ก็จะใช้อัลฟรีอาราดคุมเกมในแดนกลางเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวรุกก็ยังเป็นจอร์จินโยวาเลรี่โกมิโก้แล้วก็ดัสซันซัตปาเยฟนะครับกองหน้าดาวรุ่งที่จะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยก็น่าจะมีการใช้ลาอูอาเซนซิโอนะครับกลับมายืนคู่กับดีทวิเซนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามิลิเตาลูดิเกอร์นี่เจ็บนะครับส่วน ทาง ตำแหน่งมิดฟิลด์ก็จะมีเฟเดริโก บาเบเด้นะครับคอยขับเคลื่อนเกมส่วน2ตัวรุกก็เป็นอาดากูแลแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับส่วนกองหน้าก็ยังคงมีวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็คีลิอันเอ็มบัปเป้เป็นตัวหลักนะครับก่อนเกมเรอัลมาดริดต่อ2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งควบ3นะครับผมจะมองว่าไครัตอามาตี้เนี่ยประสบการณ์ในเวทียุโรปโดยเฉพาะรายการนี้เนี่ยมีน้อยมากๆนะครับประกอบกับในเรื่องของคุณภาพผู้เล่นนี่เป็นรองเรอัลมาดริดเยอะแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่วันนี้ไม่น่าต้านทานเกมบุกของเรอัลมาดริดอยู่นะครับเพราะว่ามาดริดเองเนี่ยเกมที่แล้วแพ้มาวันนี้ก็ต้องเรียกความมั่นใจนะครับประตูแรกมาเร็วสกอร์ไหลอย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เรอัลมาดริดครับจะถล่มเอาชนะไครัตอามาตี้ด้วยสกอร์ 4-0 เลือกเชียร์ราชันชุดขาวพร้อมกับสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างเชลซีเจอเบนฟิก้าแข่งขันในเวลา 2:00 นนะครับภาพรวมก่อนเกมของทั้ง2ทีมเนี่ยฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับ เชลซีลงสนามมาเกมแรกนี่แพ้เลยนะครับอยู่อันดับ 28 เลยส่วนฝั่งของเบนฟิก้านัดแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าแพ้เช่นเดียวกันนะครับเป็นการแพ้แบบสุดช็อกก็อยู่อันดับ 24 ของตารางคะแนนนะครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของเชลซีครับ5เกมหลังสุดเนี่ยฟอร์มแผ่วลงไปชัดเจนเลยนะครับชนะไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับส่วนที่เหลือ4เกมเนี่ยแพ้ไป3แล้วก็เสมอ1นัดล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับไบรตันไปถึง3-1ส่วนฝั่งของเบนฟิก้าเกมนี้นะครับโชเซ่มูรินโญ่อดีตกุนซือของเชลซีก็จะกลับมาเยือนถิ่นเก่านะครับเขามาคุมทีมเบนฟิก้า3เกมนี้ไม่แพ้ครับ5เกมเนี่ยภาพรวมเป็นเบนฟิก้าชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1นัดนะครับก็คือการแพ้ให้กับทางคาราบักมาในการลงเล่น UCL นั่นแหละครับ3-2ส่วนเกมล่าสุดก็เอาชนะกิลวิเซนเต้มา2-1นะครับไปดูผลงานเจอกันถ้าเกมหลังสุดเดียเป็นฝั่งของเชลซีชนะไป4ครั้งรวดเลยนะครับทั้งคู่เจอกันแค่4ครั้งแล้วก็เชลซีชนะรวดเลยครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างดิเชลซีนอกจากฟอร์มไม่ดีแล้ววันเดียมีตัวเจ็บเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างโตซินอาดาราบิโอโยเวลลี่โฟโฟน่าแล้วก็รีไวโควิลนะครับส่วนตัวรุกอย่างเลียมดิแลบก็ยังไม่พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันกับโคพาเมอร์ playmaker ตัวเก่งนะครับส่วนเบนฟิก้าก็จะไม่มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะครับมานูซิวาบรูมาแล้วก็อเล็กซานเดอร์บาร์เหมือนเดิมครับส่วนการจัดทัพเนี่ยเชลซีก็จะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับโดยมีมอร์เซสกาซิโดแล้วก็เอนโซแฟร์นันเดสคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางส่วน3ตัวรุกก็น่าจะเป็นเอสเตวาลชอเปโดแล้วก็เปโดเนโตครับส่วนฝั่งของเบนฟิก้าเนี่ยก็จะวางริชาร์ดลีออสกับเฟรดิกเออร์เนสนะครับคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางส่วน3ตัวรุกก็เป็นวานเจลิสพลาฟลิดิสจอร์จี้ซูดาคอฟและก็โดดี้ลุกเบคิโอนะครับที่คอยโจมตีริมเส้นนะครับก่อนเกมนี่เชลซีต่อครึ่งควบลูก1ลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งครับต้องยอมรับเลยว่าสภาพเชลซีในช่วงหลังนี้ไม่ไหวนะครับโดยเฉพาะเอนโซมาเลสกากุนซือของทีมเนี่ยยิ่งคุมยิ่งมั่วกันไปใหญ่เลยนะครับประกอบกับผู้เล่นในแนวรับเด็กก็เจ็บเยอะแล้วก็เสียประตูง่ายๆนะครับเกมแรกเนี่ยโดนบาเยิร์นมิวนิกถลุงมาถึง3-1นะครับแล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มต้องบอกว่าออกทะเลไปไกลเลยนะครับ ดังนั้นเบนฟิก้าวันนี้แม้ว่าชื่อชั้นนะครับของตัวผู้เล่นจะดูเป็นรองแต่ในเรื่องของทีมเวิร์คความเหนียวแน่นความแข็งแกร่งแล้วก็แท็กติกของโชเซ่มูรินโญ่น่าจะทำให้พวกเขาสู้กับเชลซีได้อย่างสนุกนะครับดังนั้นผมยังมองว่าเกมนี้โอกาสจะจบลงด้วยการเสมอกันมีสูงครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เบนฟิก้าจะบุกมาเสมอกับเชลซีด้วยสกอร์2-2 และก็มองไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างกาลาตาสรายเจอกับลิเวอร์พูลครับเกมนี้แข่งขันในเวลา 2:00 นนะครับผลงานของเจ้าบ้านกาลาตาสรายต้องบอกว่าอยู่โซนท้ายตารางเลยนะครับอันดับ 35 หลังจากที่เกมแรกเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการแพ้เละเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็เก็บชัยชนะได้ตามเป้านะครับในเกมนัดแรกอยู่อันดับ 11 นะครับ ส่วนผลงาน5เกมหลังสุดนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของกาลาตาสรายครับผลงาน5เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะ4นัดแล้วก็แพ้เกมเดียวก็คือการลงสนามเกมแรกเนี่ยแพ้ให้กับไฮทัฟแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง5-1นะครับส่วนผลงานในลีกล่าสุด ก็สามารถนะครับเก็บชัยชนะเหนืออารัญญาสปอร์มา1-0ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลผลงาน5เกมหลังสุดเดี๋ยวก็ต้องบอกว่าหลังจากก่อนหน้านี้ชนะมา4เกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้นะครับแพ้กับคริสตัลพาเลซไป2-1ก็เรียกว่าเจอทีมจอมแสบเลยนะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลสถิติเจอกัน5เกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของกาลาตาสรายที่ชนะไป2ครั้งลิเวอร์พูลชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกัน2ครั้งนะครับเกมล่าสุดกาลาตาสรายชนะไปถึง3-0นะครับ ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับวันนี้กาลาตาสรายไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเข้ามาส่วนลิเวอร์พูลก็จะไม่มีแค่เจโอวานนี่เลโอนี่นะครับซึ่งเป็นกองหลังดาวรุ่งแต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักแต่อย่างใดนะครับส่วนที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับกาลาตาสรายก็จะมี3ทหารเสือในแนวรุกอย่างอีคายกุนโดกันเดลอยซาเน่รวมไปถึงบาริสยูมาร์นำทัพเหมือนเดิมนะครับส่วนกองหน้าก็ต้องไปลุ้นว่าวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับจะฟิตกลับมายืนเป็น11ตัวจริงหรือเปล่านะครับหรือจะเริ่มต้นบนมานั่งสำรองถ้าโอซิมเฮนไม่ฟิตมาโรอิคาดี้ก็พร้อม standby รออยู่แล้วนะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลเองนะครับวันนี้ก็จะกลับมาใช้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิมนะครับข่าวดีก็ได้ฮูโกอิคิติเก้นะครับพ้นโทษแบนกลับมาประสานงานกับอเล็กซานเดอร์อีซักฟอเรนเวียสแล้วก็โมซาร่าเหมือนเดิมส่วนกองกลางก็เป็นอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์แล้วก็ไรอันกาเฟนแบกนะครับก่อนเกมลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูก1ลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่ากาลาตาสรายเนี่ยแม้ว่าเกมที่ผ่านมาจะโดนถล่มยับนะครับแต่รูปเกมเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับพวกเขาทำได้ดีแต่ว่าดันมาแผ่วปลายแล้วก็ประมาทแล้วสุดท้ายโดนแฟรงก์เฟิร์ตถลุงเอาชนะไปถึง5-1ขณะที่ลิเวอร์พูลปัญหาเดิมของพวกเขายังมีให้เห็นนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเกมรับที่เสียประตูง่ายๆนะครับขณะที่ตัวรุกยังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกสูสีแต่สุดท้ายผมยังมองว่าลิเวอร์พูล ยังดูมีศักยภาพในเรื่องของเกมรุกแล้วก็มีความเก๋าเกมมากกว่านะครับน่าจะมีดีพอในการบดเอาชนะทางกาลาสลายได้แต่ผมว่าเป็นการชนะที่แบบไม่ได้เหนือหรือว่าไม่ได้ขาดลอยมากดังนั้นขอเลือกเชียร์กาลาสลายดีกว่านะครับจะแพ้ช่องว่างแค่ประตูเดียวและก็ที่สำคัญนะครับเกมนี้ให้มองไปที่สกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดเจอไฮทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมเนี่ยฝั่งของตราบีลงเล่นเกมแรกนี่แพ้กับลิเวอร์พูลมานะครับก็อยู่อันดับ 23ส่วนฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเป็นจ่าฝูงของรอบ league phase เลยนะครับหลังจากที่ชนะกาลาตาสลายมา5-1ในเกมแรกครับผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมไปเริ่มกันที่ตามีแอตเลติโกมาดริดครับผลงานนี้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ5เกมหลังสุดชนะ2ชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1นัดนะครับก็คือการแพ้กับลิเวอร์พูลในเกมนัดแรกของ UCL ส่วนเกมล่าสุดในผลงาน masterpiece เลยนะครับเอาชนะทางเรอัลมาดริดมา5-2ครับ2เกมหลังสุดชนะรวดเลยนะครับยิงคู่ต่อสู้ไปถึง8ประตูด้วยกันขณะที่ฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับผลงาน5เกมหลังสุดชนะไป3แล้วก็เสมอ2นัดนะครับเกมล่าสุดก็ชนะบูเซียมุนเช่นกลัดบักไป6-4นะครับต้องบอกว่าเกมบุกชั่วโมงนี้ของแฟรงก์เฟิร์ตเดือดจริงๆนะครับสถิติเจอกันทั้งคู่เจอกันแค่2ครั้งนะครับเป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่ชนะทั้ง2ครั้งเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยต้องย้อนไปนู่นครับปี 1975 ซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตชนะไป1-0ส่วนอีก1เกมเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตชนะไป2-1นะครับก็เป็นการเจอกันในปีเดียวกันด้วยครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับของทั้ง2ทีมฝั่งของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็ยังคงไม่มีจอห์นนี่กาโดโซนะครับกองกลางตัวรับรวมไปถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างโคเซ่กิมิเนสแล้วก็ตัวรุกอย่างติโกอาเมดาที่ยังเจ็บอยู่ทั้งหมดเลยนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตไม่มีปัญหา หนักอกอะไรมากนะครับเพราะว่าตัวที่เจ็บยังเป็นแค่เพียงลาสมุสคิดเตนเซนกองหลังคนเดียวเท่านั้นนะครับส่วนการจัดทัพแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็จะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่นะครับมียานโอบักเฝ้าเสาส่วนกองหลังก็มีโรบินเลอเดอมองนะครับเป็นแกนหลักเหมือนเดิมกองกลางก็มีปาโบมาริออสและก็โกเก้ส่วน3ตัวรุกยังเป็นอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับคูเดียนอัลวาเรสที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงมากๆแล้วก็จิโอวานดี้ซีเมโอเน่นะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตก็จะมี3ตัวรุกชุดเดิมนะครับอย่างคานอูซุนอันกาคานาฟและก็ลุซิโดอันนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าก็ยังคงเป็นโจทานบูขาดนะครับก่อนเกมแอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งลูก1ลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่สูสีกันมากๆนะครับแอตเลติโกมาดริดเป็นทีมที่ยิงเกมที่ยิงประตูได้เยอะเช่นเดียวกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเป็นมวยถูกคู่เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมยังมองว่าในเรื่องของประสบการณ์ในฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งเวลาเล่นในบ้านเนี่ยของแอตเลติโกมาดริดค่อนข้างที่ดูดีกว่านะครับแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังมีจุดอ่อนให้เห็นโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยวัดกันชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเกมรับของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเยอะกว่านะครับ2เกมหลังสุดโดนคู่ต่อสู้ยิงไปถึง8ประตูนะครับถ้านับกันใน5เกมต้องบอกว่า พวกเขาโดนคู่ต่อสู้ยิงไปถึง13ประตูก็ยังถือว่าเกมรับยังมีจุดอ่อนให้เจาะอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นผมยังมองว่าชั่วโมงนี้เกมบุกของแอตเลติโกมาดริดเข้าฝักจริงๆนะครับโดยเฉพาะคูเรียนอัลวาเรสแถมยังมีตัวสำรองอย่างทางอองตวนกริสมันดังนั้นผมยังมองว่าวันนี้ตราหมีแน่นปึกกว่าครับในเรื่องของเกมเล่นในบ้านประสบการณ์ฟุตบอลยุโรปแล้วก็เกมรุกดังนั้นมองแล้วแอตเลติโกมาดริดน่าจะเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์แอตเลติโกมาดริดพร้อมกับสกอร์สูงครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างอินเตอร์มิลานเจอสลาเวียปาร์คแข่งขันในเวลา 2:00 นนะครับเกมแรกเดียวฝั่งของอินเตอร์มิลานก็คว้าชัยชนะมานะครับหลังจากบุกไปเอาชนะอาแจ็กซ์อยู่อันดับ8นะครับ มี3แต้มส่วนฝั่งของทีมเยือนเนี่ยสลาเวียปาร์คนะครับผลงานของพวกเขาลงเล่นเกมแรกก็ทำได้เพียงแค่เสมอนะครับมีอยู่แต้มเดียวอยู่อันดับ20ครับผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของอินเตอร์มิลานของคริสเตียนคีวูนะครับผลงาน5เกมหลังสุดก็เริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้แพ้มา2เกมต่อยูเวนตุสแล้วก็อูดิเนเซ่แต่3เกมหลังสุดกลับมาชนะ3นัดรวดนะครับล่าสุดก็เอาชนะกายาลี่มา2-0ครับส่วนฝั่งของสลาเวียปาร์คผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ5เกมหลังสุดของพวกเขาชนะ2ชนะ3แล้วก็เสมอ2นะครับเกมในนัดแรกของรายการนี้ก็เสมอโบดูกริมมา 2-2 นะครับส่วนเกมล่าสุดในลีกเนี่ยก็เอาชนะดุกล่าพาฮามา2-0ครับ สถิติเจอกันเนี่ยทั้งคู่เจอกันแค่2ครั้งนะครับเป็นอินเตอร์มิลานเสมอ1ครั้งแล้วก็อินเตอร์มิลานชนะอีก1ครั้งนะครับก็ต้องย้อนไปปี 2019 เลยนะครับตอนนั้นอินเตอร์มิลานชนะไป3-1ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยอินเตอร์มิลานวันนี้ต้องบอกว่าสภาพทีมค่อนข้างเต็มถังเลยนะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนขณะที่ฝั่งของสลาเวียปาร์ก็จะไม่มีแค่อีโก้อักโบรวมไปถึงโทมัสเฮลนะครับที่ยังเจ็บอยู่ส่วนการจัดทัพของอินเตอร์มิลานก็ขนชุดใหญ่ไฟกระพริบลงสนามเลยนะครับแนวรับก็มีอเลสซานโดบาสโตนี่เหมือนเดิมเป็นแกนหลักกองกลางก็เป็นนิโคโลบาเลล่าแล้วก็ดาวรุ่งอย่างเปตาซูซิสนะครับส่วนคู่กองหน้าก็ยังคงเป็นลาตาโรมาติเนสแล้วก็มาคุสตูรามเหมือนเดิมส่วนสลาเวียปาร์คเนี่ยก็จะมีมวยชามนะครับยืนคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับส่วน3ตัวรุกก็เป็นโทมัสชอรี่ลูคัสโปรวอตแล้วก็วาซิลคูเชตนะครับก่อนเกมอินเตอร์มิลานต่อลูกครึ่งลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งควบ2นะครับผมยังมองว่าเกมนี้อินเตอร์มิลานเหนือกว่านะครับฟุตบอลทั่วยุโรปในประสบการณ์ ต้องบอกว่าเยอะอยู่แล้วประกอบกับวันนี้ได้เล่นในบ้านต้องยอมรับเลยว่าเกรดบอลของอินเตอร์กับสลาเวียปาร์คที่ห่างกันเยอะนะครับวันนี้เชื่อว่าอินเตอร์จะนวดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาศัยความคมของพวกลาตาโรบาติเนสแล้วก็มาคุตตูรามคอยเผด็จศึกแล้วก็น่าจะเก็บชัยชนะไปแบบไม่ยากเย็นวันนี้ให้เลือกเชียร์อินเตอร์มิลานจะชนะ 2-0 พร้อมกับสกอร์ต่ำพอดีคำในเกมนัดนี้พอดีเลยนะครับวันนี้งูใหญ่มาแน่ครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างปาฟอสนะครับจากไซปรัสเจอกับทางบาเยิร์นมิวนิกแข่งขันในเวลา 2:00 นนะครับ โดย ก่อนเกมเนี่ยปาฟอสเจ้าบ้านก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับอยู่อันดับ 22 ลงเกมแรกเนี่ยเสมอนะครับเสมอกับโอลิมเปียกอสมาส่วนบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยฟอร์มโหดครับอยู่อันดับ 6 นัดแรกก็ชนะเชลซีมา 3-1 นะครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของปาฟอสผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับเกมที่เสมอเนี่ยก็คือการเสมอกับทางโอลิมเปียกอสในเกมแรก 3 เกมหลังสุดชนะรวดนะครับล่าสุดในลีกก็สามารถเอาชนะทางโอลิมเปียกอสนิโคเซียมา2-1ครับ ส่วนของบาเยิร์นมิวนิกนี่ฟอร์มโหดมากๆครับ5เกมหลังสุดชนะรวดเลยครับ5เกมก็ต้องบอกว่านอกจากฟอร์มที่ชนะรวดแล้วก็ยิงประตูคู่ต่อสู้ได้เป็นกอบเป็นกำล่าสุดก็ถล่มเอาชนะแวร์เดอร์เบเมนมา4-0 เกมแรกนี่ชนะเชลซีมา 3-1 อย่างที่บอกไปนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะว่าปาฟอสเองก็เพิ่งมาเล่นรายการนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับโดยเฉพาะในรอบ league phase ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับปาฟอสวันนี้จะไม่มีบรูโน่นะครับแบ็คขวาที่โดนไล่ออกจากเกมล่าสุดที่เสมอกับโอลิมปิกอสมานะครับส่วนฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเหมือนเดิมครับไม่มีพวกตัวเจ็บอย่างโจเซฟสตาดิซิสนะครับวิงแบ็กอวังโซเดวีแบ็กซ้ายแล้วก็จะแบลบูเชล่าเพรเบเกอร์คนสำคัญนะครับส่วนการจัดทัพปาฟอสแนวรับก็จะใช้เดริกลาคลาเซนนะครับประสานงานกับดาวิดลุยส์นะครับอดีตกองหลังเชลซีแล้วก็กองกลางก็จะเป็นอีวานซุนยิชแล้วก็ดาบิดโกด้าแล้วก็เปเป้โดยมีแลนดรีดิมาต้านะครับกองหน้าตัวเป้าคอยไล่ล่าตะข่ายส่วนฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกก็จะมีดาโยอุปาเมกาโน่นะครับคุมเกมในแนวรับเหมือนเดิมกองกลางก็ใช้จูซัวเคบิชเป็นตัวยืนนะครับที่เหลือก็ต้องไปลุ้นว่าจะใช้เลอนกอเลสกาหรือว่าอเล็กซานดาฟลาฟโลวิชนะครับส่วนกองหน้าเหมือนเดิมครับ3คนหลุยส์ดีอาร์สไมเคิลโอลิเซ่จะคอยสนับสนุนแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมครับก่อนเกมบาเยิร์นมิวนิกต่อ2ลูก2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกควบ2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับบาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าเยอะทุกกระบวนท่านะครับประกอบกับในเรื่องของเกมรุกชั่วโมงนี้ดุดันจริงๆครับเกรดบอลเหนือกว่าปาฟอสเยอะวันนี้ถ้าไม่ใช้โอกาสเปลืองหรือเล่นผิดฟอร์มกันไปเองหรือว่าโดนใบแดงไล่ออกแต่ต้นเกมบาเยิร์นมิวนิกจะบุกไปถล่มเอาชนะปาฟอสไปแบบไม่ยากเย็นด้วยสกอร์3-0ครับให้เลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกพร้อมกับสกอร์ต่ำนะครับ หลังจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพกันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างบริสตอลซิตี้เจอกับอิปสวิชทาวน์แข่งขันในเวลา 01:45 น.ครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันบนตารางคะแนนนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของบริสตอลอยู่อันดับ4ของตารางคะแนนนะครับซีซั่นนี้มาดีมากๆลุ้นไป7นัดมีอยู่12คะแนนจากการชนะ3เสมอ3แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างทางอิปสวิชทาวน์ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณกลางตารางนะครับอันดับ12เล่นไป6นัดมีอยู่9แต้มจากการชนะ2เสมอ3แล้วก็แพ้1นัดนะครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของบริสตอลนะครับผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ยก็ เก็บชนะได้ 2 นัดนะครับแล้วก็แพ้ 2 แล้วก็เสมออีก 1 นัดนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกับเปซันนอตเอ็นมา 0-0 ส่วนฝั่งของอิปสวิชทาวน์ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับล่าสุดก็เอาชนะพอร์ตสมัธมาด้วยสกอร์2-1 2 เกมหลังสุดในลีกนี้ชนะรวดเลยนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันเดี๋ยวก็เป็นฝั่งของบริสตอลชนะไป 2 ครั้งอิปสวิชชนะ 2 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้งล่าสุดอิปสวิชทาวน์ชนะไป3-2นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นบริสตอลวันนี้ก็จะไม่มีทางแคมรอนพริงส์นะครับโจวิลเลียมแล้วก็ลุคแมกเนลลี่แล้วก็แม็กซ์โอไรลี่ที่ยังเจ็บอิปสวิชทาวน์ก็จะไม่มีพวกคอนเนอร์ทราวเซนแล้วก็เวสเบิร์นที่ยังสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยนะครับส่วนการจัดทัพฝั่งของบริสตอลก็จะมีอาดัมแรนเดลนะครับคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลาง 3 ตัวรุกเป็นสกอตต์ทวินอานิสเมเมติแล้วก็เอมิลริสเหมือนเดิมนะครับอิปสวิชทาวน์ก็จะมีดาราโอเชคุมเกมในแนวรับนะครับกองกลางก็เป็นอาซอมาตูชิวาส่วน 3 ตัวรุกเป็นทางจาแดนฟีโลจีนแซมมี่ซิโบดิกแล้วก็จอร์ดเฮิร์สนะครับก่อนเกมอิปสวิชทาวน์บุกมาต่ออยู่ 0.25 นะครับผมจะมองว่าบริสตอลชั่วโมงนี้ฟอร์มดีขึ้นมานะครับแม้ว่าในช่วงหลังเนี่ยจะมีแผ่วๆลงไปบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามฟอร์มในบ้านพวกเขาค่อนข้างดุดันภาพรวมยังเหนือกว่าอิปสวิชทาวน์ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นผมมองว่าวันนี้อิปสวิชทาวน์เจองานที่ไม่ง่ายโอกาสที่จะบุกมาเสมอกับบริสตอลมีสูงโอกาสชนะเนี่ยผมว่ามีน้อยมากๆนะครับดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่บริสตอลดีกว่าวันนี้สู้ได้ครับจะเสมอกับทางอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์ 1-1 ให้เลือกเชียร์บริสตอลพร้อมกับสกอร์ต่ำนะครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เจอเล็กซ์แฮมแข่งขันในเวลา 1:45 นาทีนะครับไปดูผลงานของทางจิ้งจอกสยามอยู่อันดับ 5 ครับลงไป 7 นัดมี 12 คะแนนจากการชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นัดส่วนฝั่งของทีมเยือนเล็กซ์แฮมน้องใหม่นะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับ 15 กลางตารางครับ ลงสนามไป 7 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 8 คะแนนผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเลสเตอร์นี่ไม่แพ้เลยนะครับเสมอ 3 แล้วก็ชนะ 2 นัดล่าสุดเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 1-1 ส่วนฝั่งของเล็กซ์แฮมผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดเสมอดาร์บี้เคาน์ตี้ 1-1 นะครับส่วนสถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดเป็นเลสเตอร์ชนะ 3 ครั้งแล้วก็เป็นการเสมอกันอีก 2 ครั้งเกมล่าสุดเสมอกัน 0-0 เล็กแฮมเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเลสเตอร์ซิตี้วันนี้จะไม่มีแค่แฮร์รี่ชูต้ากองหลังที่ยังเจ็บส่วนเล็กแฮมก็จะไม่มีดานิเอลวอร์สแล้วก็เจโรดูเกสกองหน้าตัวเก่านะครับส่วนการจัดทัพเลสเตอร์ก็ยังคงมีแฮร์รี่วิงแล้วก็บูบากาซูมาเร่นะครับที่คอยคุมเกมในแดนกลาง 3 ตัวรุกยังเป็นอับดุลฟาเตอร์วูสเตฟี่มาวิดีดีแล้วก็จอห์นแดนอายิวนะครับส่วนเล็กแฮมก็จะมีเลวิสโอไบรอันแล้วก็จอสวินดาร์รวมไปถึงเบนเชฟนะครับขับเคลื่อนเกมในแดนกลางกองหน้าก็เป็นคิฟเฟอร์มัวเหมือนเดิมนะครับก่อนเกมเลสเตอร์ต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับต้องยอมรับว่าในช่วงหลัง เลสเตอร์เนี่ยแผ่วลงมาก็จริงเสมอมา 3 นัดแต่ถ้าไปดูในเรื่องของคู่ต่อสู้ที่พวกเขาเจอโดยเฉพาะ 2 เกมหลังสุดนี้เจอของแข็งทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกับโคเวนทรีหรือว่าจะเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนขณะที่ฝั่งของเร็กแฮมเนี่ยฟอร์มดีแต่ว่าก็เจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับภาพรวมผมยังมองว่าตัวผู้เล่นของเลสเตอร์ดีกว่าฟอร์มในบ้านนี่ดุดันอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากผมมองว่าเลสเตอร์น่าจะผ่านได้แล้วก็จะเฉือนเอาชนะเร็กแฮมด้วยสกอร์ 2-1 ให้เลือกเชียร์เลสเตอร์พร้อมกับสกอร์สูงนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเกมระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแข่งขันเวลา 1:45 น.นะครับ ไปดูผลงานบนตารางคะแนนฝั่งของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซีซั่นนี้ผลงานไม่เดียวซะเลยนะครับแล้วก็อยู่บ๊วยของตารางคะแนนลงได้ไป7นัดมี3แต้มจากการชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง6นัดนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับ19ครับลงไป7นัดชนะเกมเดียวเสมอ4แล้วก็แพ้2นัดมีอยู่7แต้มนะครับต้องบอกว่า2ทีมนี้ฟอร์มนี้ต้องบอกว่าห่วยกันทั้งคู่เลยนะครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะไปแค่เกมเดียวก็คือการชนะออกฟอร์ดในเกมล่าสุดที่เหลือ4เกมนี่แพ้รวดเลยครับส่วนฝั่งของเซาท์แฮมป์ตัน5เกมหลังสุดนี้ไม่ชนะใครครับเสมอไป3แพ้2ล่าสุดก็เสมอกับบิดเดิลสเบอร์มา 1-1 ครับสถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเป็นเซาท์แฮมป์ตันชนะไป4แล้วก็เสมอ1นัดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ชนะเลยเกมล่าสุดก็เสมอกัน 2-2 ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้จะไม่มีเจมี่ชาเรตันโอลี่อาร์บัสเตอร์นะก็ทาฮิซองที่เจ็บนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันจะไม่มีแค่วอริงตันคนเดียวส่วนการจัดทัพเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็จะมีไซดี้เพกเลยครับดูแลเกมในแดนกลาง3ตัวรุกก็เป็นกุสตาโวฮาเมอร์คอลัมโอฮาร่าแล้วก็ซิโดซี่เอ็กโบเน่นะครับกองหน้าเป็นทาริสแคมเบลส่วนฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันก็จะมีเจชารีนะครับที่คอยคุมเกมในแดนกลางตัวรุกก็เป็นอดัมอาร์มสตรองคาร์บอนอาร์เชอร์แล้วก็ฟินอาซาสนะครับกองหน้าใช้ลอสจวตก่อนเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อเสมอนะครับผมยังมองว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเดี๋ยวเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ว่าสถิติเดี๋ยวเป็นรองฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็วัดกันปอนต่อปอนตัวผู้เล่นยังมองว่าฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตัวค่อนข้างดูดีกว่านะครับดังนั้นผมยังมองว่านี้เซาท์แฮมป์ตันมีดีพอถึงบุกชนะได้เลยนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์เซาท์แฮมป์ตันครับจะบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-1 แล้วก็มองไปที่สกอร์สูงนะครับไปสรุปทั้ง 9 คู่กันอีกครั้งนะครับไปเริ่มกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไครัตอามาตี้เจอเรอัลมาดริดแข่งขันเวลา 5:45 น.ก่อนเกมเรอัลมาดริดต่อ2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งและ2ลูกครึ่งควบ3ให้เลือกเชียร์เรอัลมาดริดจะชนะ 4-0 พร้อมสกอร์สูงนะครับ เชลซีไปเจอเบนฟิก้าครับเวลา 2:00 ก่อนเกมเชลซีต่อครึ่งควบลูก1ลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์เบนฟิก้าจะบุกมาเสมอ 2-2 พร้อมสกอร์สูงกาลาตาสลายเจอลิเวอร์พูลเวลา 2:00 ก่อนเกมลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูก1ลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์กาลาตาสลายจะแพ้แค่ 3-2 แล้วก็มองสกอร์สูง แอตเลติโกมาดริดเจอไฮน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเวลาตี 2ก่อนเกมแอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งควบลูก1ลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์แอตเลติโกมาดริดจะชนะ 3-1 พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างอินเตอร์มิลานเจอสลาเวียปาร์คเวลาตี 2ก่อนเกมอินเตอร์มิลานต่อลูกครึ่งลูกควบลูกครึ่งแล้วลูกครึ่งควบ2ให้เลือกเชียร์อินเตอร์มิลานจะชนะ 2-0 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างปาฟอส FC เจอบาเยิร์นมิวนิกเวลาตี 2ก่อนเกมบาเยิร์นมิวนิกต่อ2ลูก2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกควบ2ลูกครึ่งให้เลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกจะชนะ 3-0 พร้อมสกอร์ต่ำส่วนเดอะแชมเปี้ยนชิพบริสตอลซิตี้เจออิปสวิชทาวน์เวลาตี 1:45 นาทีก่อนเกมอิปสวิชทาวน์ต่อ 0.25 ให้เลือกเชียร์บริสตอลจะบุกมาเสมอ 1-1 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เจอเร็กแฮมเวลาตี 1:45 นาทีก่อนเกมเลสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์เลสเตอร์จะชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงเกมสุดท้ายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอเซาท์แฮมป์ตันเวลาตี 1:45 นาทีก่อนเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อเสมอให้เลือกเชียร์เซาท์แฮมป์ตันจะชนะ 2-1 พร้อมกับสกอร์สูงส่วนตัวเน้นตัวชัวร์ที่ฝากให้เชียร์ค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างไครัตอามาตี้เจอเรอัลมาดริดครับเวลา 5:45 นาทีก่อนเกมเรอัลมาดริดต่อ2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งและ2ลูกครึ่งควบ3ให้เลือกเชียร์เรอัลมาดริดจะบุกมาชนะ 4-0 พร้อมกับสกอร์สูงครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางฟุตบอลทั้ง9คู่ที่นำมาฝากกันวันนี้หากใครอยากได้ทีเด็ด VIP ตัวเน้นตัวชัวร์สามารถตามไปรับได้ในกลุ่ม VIP ตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับในกลุ่มมีการนำเล่นมาสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยลงโต๊ะให้คว่ำในบินเดียวแล้วเดินมาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้ชมฟุตบอลกันให้สนุกนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าใครชอบข้อมูลฟุตบอลก็ลุยกันได้เลยหรือว่าถ้าใครเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับขอบคุณทุกคนติดตามอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ